เกร็ดความรู้จากเรื่องโคโนเซไคโนะคาตาซุมินิหรือชื่อแค่วาดฝันให้โลกสวยมีอะไรบ้าง เริ่มจากข้อที่หนึ่ง อนิเมะเรื่องนี้มีพื้นฐานการจัดฉากอยู่ที่เมืองคุเระจังหวัดฮิโรชิมา โดยเมืองแห่งนี้นับว่าเป็นเมืองทหารเรือสำคัญมาตั้งแต่ยุคสมัยเมจิ บ้านเกิดที่ต่อเรือประจัญบานชั้นยามาโตะ และยังเป็นฐานทัพเรือของกองกำลังป้องกันตนเองญี่ปุ่นในปัจจุบัน ข้อที่สอง ช่วงเวลาของยุทธการการรบที่ปรากฏในเรื่องนี้ รวมถึงฉากเหตุการณ์สำคัญที่เอ่ยถึงมีมากถึงเจ็ดฉาก เริ่มจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ในการโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ยุทธนาวีทะเลฟิลิปปินส์และการทิ้งระเบิดที่ยาวาตะ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า การโจมตีท่าเรือคุเระ ยุทธการเทงโง การทิ้งระเบิดปรมาณู และจบท้ายที่การประกาศยอมจำนนของสมเด็จพระจักรพรรดิ ฉากในก่อนการโจมตีท่าเรือคุเระนั้น เพลงที่สึสึร้องกับฮารุมิคือ เพลงโซราโนชิมเปของพลร่มญี่ปุ่นที่แต่งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ที่เป็นเพลงที่นิยมมากในช่วงสงคราม จนมียอดขายแผ่นเสียงมากถึง สามหมื่นสามพัน แผ่นเลยทีเดียว และยังมีอีกเพลงที่คุณพ่อของซุซาคุร้องขณะที่ท่าเรือถูกโจมตีคือ เพลงฮิโรโคโชโชกะ ที่เป็นเพลงประจำของโรงงานสรรพาวุธประจำท่าเรือคุเระ ที่แต่งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ที่มีทำนองมาจากกุนคังมาร์ชิ่งอีกที โอเค เอาล่ะ อันนี้คนที่ดู YouTube ได้ฟังต่อเพราะว่าในริวอ่ะมันอัพคลิปได้แค่นาทีครึ่ง เรามาต่อกันที่ข้อที่สี่ เซนินบาริ หรือผ้าคาดเอวนำโชค เป็นเครื่องรางตามความเชื่อของศาสนาชินโตที่จะช่วยให้คนคาดนั้นโชคดี ปลอดภัยไม่ได้รับบาดเจ็บ โดยจะปักได้ประดับ หนึ่งพัน จุดจากมารดา พี่สาว น้องสาว หรือคนรักของตนเอง หรือใครก็ได้ที่เป็นผู้หญิงที่ต้องการอวยพรให้ทหารที่ออกไปรบนั้นน่ะเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยจากสงคราม แต่ตรงนี้เราเห็นอีกลายที่พิเศษกว่าคือ ลายเสือที่จะให้ผู้หญิงที่เกิดปีขานเท่านั้นที่สามารถปักลวดลายนี้ได้ โดยมีความเชื่อว่าเสือที่เดินทางออกจากรังไปได้พันลี้ ก็จะสามารถเดินทางกลับมาได้พันลี้เช่นกัน มันจะมีความหมายถึงการเดินทางกลับมาได้โดยปลอดภัย ปกติแล้วตรงนี้จะให้ผู้หญิงที่เกิดปีขานน่ะปักตามจำนวนอายุของตัวเองครับ ข้อที่ห้า ฉากนี้เราจะเห็นคุณแม่ของซุซาคุกำลังขยำกระดาษหนังสือพิมพ์อยู่ สิ่งนี้คือกระดาษโอชิกามิ หรือกระดาษเช็ดก้นนั่นเอง เพื่อที่จะได้ไม่ต้องใช้น้ำในการชำระหลังเสร็จธุระ คนญี่ปุ่นสมัยก่อนจึงนำกระดาษหนังสือพิมพ์มาขยำให้เนื้อนิ่มขึ้นจนสามารถทำความสะอาดก้นได้ ว่ากันว่ากระดาษแบบนี้ยังคงมีการใช้งานให้เห็นอยู่จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ข้อที่หก ย่านโคมแดงของเมืองคุเระที่ซุสุเดินหลงเข้าไปนั่นคือย่านอาซาฮิโจในปัจจุบัน โดยในเรื่องซุสุจะหลงเข้าไปทางด้านหลังของย่านนี้โดยสังเกตจากซุ้มประตูที่ซุสุเดินกลับไป โดยจะมีจุดหนึ่งถ้าหากเราสังเกตก็คือร้านซูชิที่อยู่ด้านหลังนั่นก็คือร้านซูชิโยชิ ซึ่งปัจจุบันร้านนี้ก็ยังเปิดทำการอยู่ครับ ข้อที่เจ็ด ฉากที่ซุสุกับซุซาคุไปเดทด้วยกันในเมืองนั้น หนังที่ทั้งคู่จะเข้าไปดูก็คือเรื่องกัปปะไทโช เป็นหนังย้อนยุคที่เข้าฉายในเดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ แต่เหมือนว่าจะมีทหารเรือขึ้นฝั่งกันเยอะทำให้ทั้งคู่อดดูด้วยกันครับ แต่ว่าทหารเรือกลุ่มนี้ก็คือทหารที่กลับมาจากศึกยุทธนาวีมาเรียนานั่นเอง มาต่อกันในข้อที่แปด ในตอนที่ทั้งคู่กำลังทะเลาะกันที่สถานีรถไฟ จะมีเจ้าหน้าที่ยืนบ่นให้ไปทะเลาะกันที่อื่น โดยเจ้าหน้าที่คนนี้เขาไม่ได้เป็นทหารนะครับ เขาเป็นตำรวจ ที่คอยตรวจสอบว่ามีผู้โดยสารพกสิ่งของผิดกฎหมายไหม หรือถือสัมภาระหนักเกินไปหรือเปล่า เพราะถ้าหากผิดข้อใดข้อหนึ่งตรงนี้ สัมภาระนั้นจะถูกตำรวจยึดครับ ข้อที่เก้า ในการโจมตีท่าเรือคุเระนั้น มีปลาจำนวนมากที่จับขึ้นมาได้ จากการที่ปลามันช็อกแรงระเบิดของปืนใหญ่ที่ระดมยิงอากาศยานของสหรัฐ โดยปลาเหล่านี้คือปลาโบละหรือปลากระบอก ที่ในท่าเรือคุเระจะมีปลาชนิดนี้มากที่สุดเนื่องจากบริเวณท่าเรือทหาร เป็นพื้นที่ห้ามทำการประมงหรือตกปลานั่นเองแหละครับ ข้อที่สิบ ข้อนี้แอดขอเป็นข้อสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะ ก็คือให้เราสังเกตดูที่สีของรถดับเพลิงทั้งสองคัน โดยทั้งสองคันนี้จะมีสีที่ต่างกัน คันสีแดงนั้นจะเป็นรถดับเพลิงของหน่วยดับเพลิงเมืองคุเระ ส่วนสีเขียวนั้นจะเป็นรถดับเพลิงของกองทัพเรือครับ เวลามีการทิ้งระเบิดสองหน่วยงานนี้จะทำงานร่วมกัน จริงๆมีอีกมากนะ แต่ว่าแอดคัดที่น่าสนใจมาเล่าวันนี้ก่อน ใครอยากฟังกดไลค์กด sub ของ channel นี้ได้เลย แล้วว่างๆก็แวะไปอ่านบทความในเพจกันด้วยล่ะ วันนี้สวัสดีครับ